สวัสดีค่ะ
บ้านนอง
อยู่กับช่องยานิงกกตูมนะคะ เรามาดูนะคะ วันนี้จะกรีดยางนะคะ ในชุดภูไทยนะคะ เดี๋ยวยานิงจะกรีดยางในชุดภูไทยให้ดูนะคะ อ่า จะเป็นสาวภูไทยกรีดยางนะคะ อ่าว่า จะมาดูกันนะคะ นี่นะคะ กรีดยางก่อนนะคะ อุปกรณ์การกรีดยางนะคะ โอ้ไหลเด้ น้ำยางไหลเลือดเร็วอยู่นะ กรีดเลย
มันเรียกไรแล้วฝนตกเนาะ
โอ้ยออกอะไร
ช่วงนี้นะคะ
อ้าวคุณออกอะไร ตัวในกลางอย่าง นี่เด่นเนาะ
อืมเชียงออกแล้ว
ปล่อยเรื่องคนนี้ ไม่เอาอารมณ์อย่าง
เออก็ได้ว่าฝนละมาจริงๆเป็น
อืมนี่ว่าทาแหละ
อืม
แปลก
เบิ่งสังเกตเบิ่งเด้อยามกินยามนั้น
ครับแมนแมน
ฝนละมามันวับวับวับ
ตัวโตกมันเนาะอืม
เออ น้ำยางก็หยาดไป
แมน เป็นมือดังจับไว้นั่นนะ
อืม
โอ้
ยามนั้นไหน
น้ำยาง
เออพอยอดรถไว้
ออกดีมากเลย
เป็นหลายๆนะอืม
น้ำยางออกเร็วมากเลย โอ้โห
ตัวมีดนะผมนะ
สุดเลยนะคะ นี่ออกเร็วมากๆเลย
ฮะเมื่อวานนะที่แล้วนะ
วันนี้ใส่ แต่งชุดภูไทยนะคะกรีดยางนะคะ
โอ้มันเด็กมันกินหรอมันจะเลยละลายก็ดอย
ลองดูนะคะ ลองรีวิวดูนะคะ รีวิวสาวภูไทกรีดยางนะคะ
นี่แค่สั่ง
ค่ะ มาลุ้นว่าน้ำยางจะออกดีไหมคะ แต่น้ำยางออกเร็วมากเลยนะคะ โอ้ จะต้องเอา ไปเปลี่ยนชุดแล้วตอนนี้ชุดยังอยู่ชุดที่เก็บยางนะคะ ถูกน้ำกรดนะคะ
มาที่นี่ปะ
ก็ไม่มีเสื้อผ้าไม่มีชุดเลยค่ะ พอดีมีแต่ชุดผู้ไทยที่เอามาไว้ที่เถียงนะคะ ก็เลยเปลี่ยน ชุดผู้ไทยนะคะ อ่า ก็จะกรีดยางนะคะ อ่ะ ต้องกรีดในชุดนี้ให้ หมดเลยนะคะ ให้ดูไหมคะจะไหวไหมคะ
งานแล้วงานเดียวกับกินเขาไม่ได้กิน
โอ้ น้ำยางออก เยี่ยมมากเลย นี้ต่อ ดูตรงนี้ มาดูตัว ตัวกรีด นี่โอ้โห นี่ ออกเร็วเนาะช่วงฝนตกนี้น้ำยางออกเร็ว ดูต้นนี้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมออกรวดเร็วมาก อ้าว ช่วงฝนจะตกแล้ว เดี๋ยว สาวภูไทจะกรีดยางให้ดู นี่ มาส่องตรงนี้ มาเลยมาเลย ตามมาว้าวนี่กระโปรงนี้ไม่ได้เก็บยาง โอ้ยจ้า <laughs> นี่ลืมเก็บไปหนึ่งกระโปะแล้ว นี่ จับได้แล้วถ้าไม่กรีดไม่เจอนะเนี่ยเดี๋ยวกรีดไปแถวนี้มันจะมีกี่ มันจะมีกี่กระโปะนะคะ โอเค เรียบร้อยตัวนี้จะออกช้าหน่อย เป็นไง เยี่ยม มาเรียบร้อยนะคะ อ้าว เออ ได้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  อ๋อ นี่นะคะอุ้ยลืมเอากระปุกขึ้นโอ้ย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 นี่ เห็นไหมคะการกรีดยางนะคะ อ่า นี่ นี่นะคะแล้วจะกรีดต่อไปอีกนะคะ โอ้โหน้ำยางออกดีมากเลยเนาะนี่ จะติ้ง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 เลย อีกดูอีก ดูอีกมาดูอีก มานี่มาดูนี่
โอ้ตาย
ดูวิธีเราจะกรีดยางให้ดูนี่ฝีมือการกรีดยางนี่ อันดับหนึ่งเลยนะนี่เซียนการกรีดยางนะเซียนนะ ไม่ใช่ธรรมดานะเซียนนะ อืม เห็นบ่เห็นบ่ กรีดสวยด้วยนะแต่ก็ให้มีน้ำยางด้วยนะ เร็วอยู่เด้ เห็นบ่ เห็นไหมเซียนเซียน เซียนกรีดยางอ้าวดู บอกนะต้อง ว่ายังจักกระปุกไม่ได้เก็บ เราจะเน้นหัวมันนี่นะเราจะเน้นข้างหัวนี่ให้เสมอกันนี่ จะให้เสมอกันแล้วก็กรีดมาใช้ข้อมือเรานี่ ตัวนี้ หัวนี้กับท้ายนี้ให้มันตรงกันแล้วน้ำยางจะออกเสมอ นี่เห็นไหม น้ำยางก็จะออกเสมอเป๊ะเลยนะ โอเคมาอีก มาดูตัวนี้อีก ต้นนี้เป็นต้นน้อยหน่อย น้ำยางจะไม่ออกดีเท่าไหร่ ถ้ามันตันเราก็จะต้องทำอย่างนี้ นี่ โอเค นี่นะคะ อ้าว มือกล้อง สั่นๆอ้าวไม่เป็นไรนี่นะคะแค่นี้พอนี่ค่ะ วิธีการกรีดยางโอเค นี่ค่ะ เร็วมากนะคะการกรีดยางของเรานะคะ เดี๋ยวย่าจะกรีด ทั่วหมดเลยนะคะวันนี้ ไม่ได้เอาชุด เสื้อ อ่านะคะ ไม่ได้เอาเสื้อ ชุดทำงานมานะคะชุดทำงานก็เก็บยางนะคะน้ำกรดถูกเปียกหมดเลยนะคะก็เลยมาเป็นเปลี่ยนเป็นชุดภูไทยนะคะ ใส่ชุดภูไทยกรีดยางซะเลยนะคะแต่ดีจังที่ไม่มี ดีจังที่ไม่มีอ่า ไม่มียุงค่ะแปลกนะคะไม่มียุงนะคะ อ่ะเจ้าสบู่กับเจ้าแวะก็มาเป็นเพื่อนด้วยนะคะ แปลกนะคะไม่มียุงนะคะ อ่ะย่าก็จะ กรีดไปเรื่อยๆนะคะนี่นะคะ โอ้ยออกเร็วมากเลยนะคะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะติดตามคลิปต่อไปของย่าด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ